ปลูกทุเรียนยังไงให้โตไวฉบับ ต้องปรับปรุงดินสำหรับสวนที่ดินไม่ค่อยดี เรามีวิธีการมาเสริมแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นและเมื่อปรับ เข้าสู่สมดุลได้แล้วเนี่ยต้นทุเรียนก็จะเติบโตได้ไวและเติบโตอย่างแข็งแรงมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูเลย อะไรที่บอกว่าดินไม่ค่อยดียกตัวอย่างนะอย่างนี้ มีหินเยอะ ในแปลงที่มีหินเยอะเนี่ย เราจะเห็นว่ามีปริมาณหินเยอะๆแบบเนี้ย มันไม่มีที่ให้รากอยู่ พอไม่มีที่ให้รากอยู่เนี่ยต้นมันก็เลยไม่ค่อยโต สิ่งที่เราต้องทำก็คือการไว้หญ้าคลุมดิน พอไว้หญ้าคลุมดินแล้วเนี่ยไม่ใช่ปล่อยหญ้าไว้เฉยๆนะ เราจะต้องตัดหญ้าลงด้วย ตัดหญ้าลงเพื่ออะไรเพื่อให้ หญ้าที่มันเจริญเติบโตที่มันเก็บธาตุอาหารมาจากดินเนี่ย ถูก ตัดลงแล้วก็กลายเป็นซากอินทรีย์วัตถุย่อยสลาย กลายเป็นดินใหม่แล้วถามว่าอะไรที่จะมาทำให้พวกเศษหญ้าพวกนี้กลายเป็นดินใหม่นั่นก็คือสัตว์หน้าดินยกตัวอย่างเช่น ไส้เดือน กิ้งกือ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่หน้าดินเนี่ยมันจะมากินพวกเศษ หญ้าแห้งพวกนี้แล้วก็ย่อยกลายเป็นดินใหม่ซึ่ง พอเรามีดินใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีที่ให้รากหน้าดินรากฝอยเนี่ยขึ้นมาเกาะอยู่บนดินเหล่านั้นแทนที่หินพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การช่วยเติมอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุที่เราจะเติมเนี่ยก็จะใช้พวกมูลสัตว์ มูลไส้เดือน มูลไส้เดือนก็คือ ขี้วัวที่เขาเอาไปย่อยสลายให้ไส้เดือนกินนะ หรือใช้ปุ๋ยคอกที่เก่าหน่อย อาจจะเป็นขี้ไก่อัดเม็ด หรืออาจจะเป็นขี้วัวที่ผ่านการย่อยสลายแล้วเป็นผงแล้ว เอามาใส่ถ้าเกิดว่าดินไม่ดีเลยอย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าเป็นหินแบบนี้นะเอามาใส่สัก2 เดือนครั้ง1 ปีแรก จนกระทั่ง มันเริ่มเกิดเป็นหน้าดินคือ พวกมูลสัตว์เนี่ยเอามาใส่ช่วงแรกเนี่ยมันยังเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ต้นไม้จะใช้ประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อสัตว์หน้าดินเข้ามากินแล้วก็ย่อยกลายเป็นดินใหม่ซึ่งมันก็จะใช้เวลาระยะประมาณหนึ่งทีนี้พอ สัตว์หน้าดินกินแล้วก็เริ่มย่อยกลายเป็นดินใหม่เนี่ย มันก็จะมี รากเนี่ยขึ้นมาอยู่บนที่ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้น ในส่วนที่ดินไม่ดีนะมีแต่หินแบบนี้นะ ใส่ ปุ๋ยคอกให้ ต้นละ 4-6 กรัมทุกๆ2 เดือนนะ ประมาณสักปีหนึ่งแล้วพอต้นเริ่มเติบโตได้ดี พอ ต้นเริ่มแตกยอดเติบโตได้ดีแล้วเนี่ยถึงเวลานั้น เราก็ขยับให้นานขึ้นก็คืออาจจะเป็น3 เดือนครั้ง4 เดือนครั้งหรือ6 เดือนครั้ง แต่ช่วงแรกเนี่ยช่วงที่ดินเรายังไม่มีเนี่ย ก็อาจจะต้องใส่ถี่หน่อยเท่านั้นเองแล้วก็ สำหรับสวนที่ใช้มีเฮเนี่ยเราก็ฉีดมีเฮทุกๆ10วัน หลังจากที่ใส่ปุ๋ยคอกไปนะเว้นก่อนสัก 10-15 วันแล้วหลังจากนั้นก็ฉีดมีเฮลงดินทุกๆ10วันเพื่อช่วยย่อยปุ๋ยคอกเนี่ยให้กลายเป็นดินใหม่ด้วยแล้วก็สัตว์หน้าดินมากินปุ๋ยคอกกลายเป็นดินใหม่ด้วยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น ที่ให้รากฝอยเนี่ยขึ้นมาอยู่แล้วต้นก็จะเติบโตได้ดีขึ้นนะ ต้องบอกข้อควรระวังนิดนึงนะคือการใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันเป็นการเหยียบคันเร่ง เปรียบเสมือนการเหยียบคันเร่งให้ต้นเนี่ยเติบโต ได้ไวขึ้น แล้วก็การหยุดใส่ปุ๋ยเนี่ยเหมือนเป็นการถอนคันเร่ง ไม่ถึงกับเหมือนกับการเหยียบเบรกนะคือเหยียบเบรกเนี่ยมันหยุดเร็วแต่ว่าการหยุดใส่ปุ๋ยเนี่ยเป็นแค่การถอนคันเร่งเพราะฉะนั้นมันก็จะมี แรงที่ยังคงทำให้รถเนี่ยยังวิ่งไปได้อยู่ การใส่ปุ๋ยทีๆใส่บ่อยๆใส่เยอะๆอย่างเช่นทุกเดือนเดือนละครั้งไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกมันยังไม่มีปัญหาอะไร แต่เราเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ยรถมันก็จะวิ่งเร็วไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยถี่ๆทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะครับที่ปุ๋ยมันมากเกินทำให้ดินเสีย หรือสภาพดินเป็นกรดจัดขึ้นมาและดินแข็ง ตรงนี้แหละที่จะทำให้เริ่มมีปัญหาก็คือรากตาย พอรากตายก็จะเกิด อาการรากเน่าโคนเน่าขึ้นมาหรือเกิดติดเชื้อราได้ง่ายเพราะว่า ตรงรากที่มันตายเนี่ยเชื้อรามันก็เข้ามาย่อยสลายแล้วก็การที่เราใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงเกินไปเนี่ยมันไปเพิ่มเชื้อราที่ทำให้ เชื้อราพวกก่อโรคเนี่ย เกิดการเจริญได้มากขึ้นอันนี้เป็นงานวิจัยที่มีอยู่ทั่วโลกเลยนะว่าปุ๋ยไนโตรเจนสูง ทำให้ปริมาณเชื้อราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมนึกถึงความสมดุลในการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าดินไม่ดีนะให้ใส่ตามนี้ตามนี้ตามนี้เพื่อเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ต้นเติบโตได้ดีนะครับแล้วต้นเติบโตได้ไวแล้วเนี่ยเราควรที่จะขยับให้นานขึ้นอาจจะเป็น3เดือนครั้งหรือ6เดือนครั้งนะครับจะไม่ใส่ทีๆบ่อยๆเรื่อยๆนะ อีกอย่างหนึ่งถ้าในสวนที่ดินดีเนี่ยเขาฉีดมีเฮอย่างเดียวนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยได้ต้นก็เติบโตดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนที่ดินดีอาจจะเพิ่ม อินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยคอกเนี่ยให้ปีหนึ่ง 1-2 ครั้งเท่านั้นก็พอแล้วนะครับแล้วก็ฉีดมีเฮเป็นตัวหลักไป เรื่องแมลงเพลี้ยแล้วก็หนอนเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องกังวลกับมันมาก หลายคนปลูกสวนแล้วเนี่ยคอยกังวลว่าเดี๋ยวมีแมลงเดี๋ยวมีเพลี้ยเดี๋ยวมีหนอนเข้า แล้วมันจะกัดกินแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยมีปัญหาเติบโตช้าลงหรือว่ากลัวว่ามันจะตายหรือกลัวมันจะเสียหายจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้มีแมลงกัดกินบ้าง มีเพลี้ยลงบ้างยังไงต้นก็เติบโตได้เพียงแต่ว่าเราอ่ะคอยมาช่วยป้องกันเวลาที่ มันมีขึ้นมาเท่านั้นเองยกตัวอย่างอย่างต้นนี้ในสวนมีเฮนะนี่ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลย เราไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงเลย ไม่เคยฉีดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ ยกเว้นว่ามันลงหนักมากจริงๆ เราถึงจะใช้เชื้อชีวพันธุ์เนี่ยเข้ามาช่วย ทีนี้อยากให้สังเกตว่า เราจะเห็นว่า มันมีใบที่โดนแมลงกินโดนเพลี้ยลงอยู่ ซึ่งมันอาจจะไม่สวยบ้างเป็นเรื่องชั่วคราว ถ้าเกิดว่าเจอโอเค เพลี้ยไก่แจ้เอาสูตรหมักไล่แมลงฉีด หรือใช้น้ำส้มควันไม้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีแมลงกินเยอะ เริ่มมีหนอนกินเยอะแล้วรู้สึกกังวล เอาเชื้อชีวพันธุ์มาลง อย่างเช่น เชื้อ BT เมทาไลเซียม หรือบิวเวเรีย แค่นี้เอง ยกตัวอย่างนะจะมีเพลี้ยให้เห็นเพลี้ยไก่แจ้ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องเจอ แต่ว่ามันไม่ทำให้เป็นอันตรายจนต้นเนี่ยตาย หรือว่า ต้นเนี่ยเสื่อมโทรมจนไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้นะ อันเนี้ยจะเห็นว่ามีแมลงกินใช่ไหม ซึ่ง แมลงเนี่ยมันจะลงเวลาที่ เราใส่ปุ๋ยลงไปทางดิน หรือว่าต้นเนี่ยเริ่ม ได้ปุ๋ยพอประมาณนึงเนี่ย หรือช่วงที่เป็นใบอ่อน แมลงก็จะเข้าเพลี้ยก็จะลง ซึ่ง ถ้าถามนะ ไม่ฉีดได้ไหม ไม่ฉีดปล่อยเลยก็ได้ แต่ถ้าอยากเข้าไปช่วยฉีดได้ ก็สูตรหมักไล่แมลงอย่างที่บอก หรือ น้ำส้มควันไม้ เชื้อชีวพันธุ์ BT เมทาไลเซียม บิวเวเรีย จะฉีดก็ฉีดไป แต่ไม่ต้องกลัวกังวลจนแบบว่า เฮ้ย แม่งลงไม่ได้เลย จริงๆแล้วปล่อยได้นะ ถ้าสมมุติว่ามันมีให้เห็นมันมีลงมาแล้วเนี่ย ถึงจะฉีด แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องฉีด แล้วไม่ต้องกลัวด้วย ยังไงต้นก็โตได้ การรดน้ำ ผมเคยบอกอะวันเว้น 1-2 วัน อันนั้นคือค่าเฉลี่ยนะ แต่ว่าจริงๆในแต่ละแปลงอะเรารดน้ำได้ไม่เท่ากันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยอัตราการระเหยน้ำสภาพแวดล้อม แตกต่างกัน เรื่องของลม เรื่องของแดด อุณหภูมิ การระเหยของน้ำเนี่ยเลยแตกต่างกัน สิ่งที่จะให้ดูก็คือว่า เราดูว่าดินเนี่ยแห้งวันไหน สมมุติวันนี้เช้ารดน้ำแล้วเนี่ย หรือวันนี้เย็นรดน้ำแล้วเนี่ย อีกกี่วันดินแห้ง วันไหนดินแห้งก็รดนะ ซึ่งโดยปกติก็จะอยู่ในระยะเฉลี่ยประมาณวันเว้น 1-2 วัน แล้วก็ รดน้ำครั้งหนึ่งเนี่ย 30-45 นาที ดูว่าวันไหนดินแห้งให้รดวันนั้น บางสวนวันเว้นวัน บางสวนวันเว้น 2 วัน ก็ให้ยึดของตัวเองไปแบบนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป๊ะเหมือนกันทุกแปลงนะ การรดน้ำให้ยึดตามหลักการนี้
สำหรับคนที่ต้องการใช้มีเฮในสวนนะครับ ให้ใช้มีเฮสูตร 1 สูตรหลัก แล้วก็มีเฮสูตร 2 สูตรอิมมูน ป้องกันเชื้อรานะครับ โดยอัตราผสมจะเป็นอัตราส่วนสูตรละ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ยกตัวอย่างน้ำ 20 ลิตร ผสมสูตร 1 20 ซีซี ผสมสูตร 2 20 ซีซีนะครับ น้ำ 200 ลิตร ผสมสูตร 1 200 ซีซี ผสมสูตร 2 200 ซีซีนะครับผม ฉีดพ่นใบลำต้นแล้วก็ลงดินรอบๆโคนใต้ทรงพุ่มให้ชุ่มๆทุกๆ10วันนะครับ ก่อนฉีดให้รดน้ำสะก่อนหรือถ้าเกิดฝนตกหรือดินเปียกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดได้เลยนะครับ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมต้องการสั่งมีเฮไปใช้สามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ